จดทะเบียนสมรสแล้วนะคะ จะไปที่ประเทศเกาหลีได้เลยไหม ซึ่งหลายคนมากนะคะ ถ้าเข้ามาสอบถามหลายคนนะคะ ไปจำภาพเดิมฟังดีๆนะคะ ถ้าในอดีตนะคะ ไม่ใช่ช่วงยุคของโควิด ใช้แค่ใบสมรสกับคนเกาหลีเท่านั้นค่ะ บินไปนะคะที่ตมของเกาหลี แล้วก็ไปลุ้นเอาที่หน้าด่านตมเกาหลีนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณติดตมปุ๊บนะคะ ก็จะมีสามีหรือภรรยาคนเกาหลีของคุณนะคะ โทรเข้าไปหาตมตามที่ตมแจ้งหรือท่านจะโทรสอบถามใดๆ อันนี้นะคะเป็นเรื่องของในอดีต ดังนั้นคนที่มีใบสมรสกับคนเกาหลี จึงมีโอกาสสูงมากนะคะ ที่ไปแม้ติดตมคุณก็จะผ่านเข้าไปที่ประเทศเกาหลี แต่ไลฟ์อันนี้นะคะณปัจจุบันนี้มาดามไลฟ์อยู่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง สิ่งที่มาดามเล่ามาทั้งหมดมันเป็นเรื่องของอดีตนะคะ ปัจจุบันนะคะตั้งแต่เป็นปี สอง ปีมาแล้วตั้งแต่ยุคของโควิดนั้น กฎเกณฑ์เดิมต่างๆนะคะเขาได้ยกเลิกไปทั้งหมดนะคะ ดังนั้นไม่ว่าวันนี้ใครจะมีใบสมรสคู่สมรสกับคนเกาหลี มันจึงนะคะตกสภาวะเดียวกันกับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าวันนี้ใครจะมีใบสมรสกับคนเกาหลี จะมีคนเกาหลีรับรองหรือใดๆเนี่ยให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องยากขึ้นที่จะไปเกาหลี อยู่ๆแล้วคุณมีใบสมรสแล้วคุณจะบินไปเกาหลีไม่ได้นะคะ มันจึงเป็นที่มาว่าคุณเนี่ยจะไปเกาหลีด้วยวิธีแบบไหน มาดามจึงตอบว่าวิธีที่ง่ายที่สุดอันแรกนะคะ ถ้าวันนี้ใคร over visa เป็นผีน้อย ให้รีบรายงานตัวกลับ คือรีบจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็รายงานตัวกลับก่อน สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตอนนี้คือสิทธิ์ยังได้อยู่ ฉีดวัคซีนให้ครบ แล้วไปติดต่อที่ตม ถ้าไม่มีพาสปอร์ตพาสหมดอายุ ก็ยังทำได้อยู่นะคะ คือเอาเป็นว่าให้รีบทำก่อนที่พาสจะหมดหรือบัตรประชาชนหมด การที่บัตรประชาชนหมดอายุนะคะ หลาย ๆ อย่างงานเอกสารงานประทับตาหรืองานติดต่อเกี่ยวกับทางประเทศไทยนะคะ หลายคนมากซึ่งมาดามเห็นแล้วว่ามันมีผลกระทบ ถ้าใครที่แบบบัตรหมดอายุนานๆแล้วบัตรประชาชนหมดอายุนานๆแล้วกงสุลอาจจะไม่ให้ต่อ ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของคนที่อยู่เกาหลีโอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อย เวลาที่คุณจะจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีกับต่างชาติต่างๆนะคะ มันจะต้องใช้เอกสารพวกแปลรับประทับตาจากประเทศไทยแล้วก็ส่งไปที่เกาหลี ขั้นตอนเงื่อนไขต่างๆ อันนี้เคยทำคลิปแล้วนะคะ ให้รีบทำก่อนที่พาสจะหมด และรีบจดก่อนที่สิทธิ์รายงานตัวมันจะหมด เพราะถ้าเกิดว่าคุณรายงานตัวกลับแล้วคุณติดแบล็คลิสต์นะคะ โอกาสที่จะกลับเข้ามามันยาก หลังจากนี้นะคะ เมื่อจดทะเบียนสมรสแล้วคุณก็รายงานตัวกลับ คนที่อยู่ไทยนะคะ คนที่ลง เค อี ที เอ แล้วไม่ผ่าน กรณีแบบนี้แล้วอยากที่จะยื่นวีซ่า หลายคนรู้แล้วว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมันผ่านยากมากๆนะคะ ก็อยากที่จะทำเอกสารเพื่อที่จะได้ยื่นวีซ่าแบบมีคู่สมรส เพราะโอกาสที่ผ่านน่ะมันมีเยอะมากกว่าคนที่ยื่นไปท่องเที่ยวนะคะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาที่หลายๆคนบอกว่าถ้าหนูแค่จดทะเบียนสมรสแล้วหนูจะไปเกาหลีได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ได้นะคะ ตอนนี้คือไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้รีบจดก่อน พอมีใบสมรสปุ๊บนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือให้คุณเลือกค่ะ ว่าคุณเนี่ยอยากที่จะเอาวิธีที่ง่ายสุดก่อนเลยนะ ง่ายสุดเลยทำวิธีนี้ก่อน ถ้าไม่ผ่านค่อยไป step แห่งงานวีซ่า วิธีที่ง่ายที่สุดนั้นนะคะ แนะนำว่าคุณต้องลง เค อี ที เอ ลง เค อี ที เอ แบบคนทั่วไป ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยแล้วก็ระบุไปเลยว่าคุณจะไปเยี่ยมสามี มีชื่อนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของสามี การลง เค อี ที เอ ไม่ใช้เอกสาร ไม่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของว่าคุณจะต้องแปลเอกสารทำตาประทับนู่นนี่นั่น ไม่ใช้เป็นการลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะอนุมัติผ่านทางเว็บไซต์ อี ที เอ ถูกอนุญาตให้เข้าเกาหลีด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะคะ การ approve ผ่านทางเว็บไซต์ กับ ซี สาม ก็เป็นวีซ่าระยะสั้น อายุของมันคือไปเกาหลีได้ครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ถ้าคุณอยู่เกินคุณก็จะกลายเป็นบุคคลผู้กระทำผิดกฎหมายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต่อวีซ่าไม่ได้ หลายคนถามว่าถ้าเกิดว่าหนูเข้าไปแล้วหนูจะไปยื่นเปลี่ยนเป็นวีซ่าแต่งงานที่นู่นได้ไหม หนูจะไปทำเป็นวีซ่านักเรียนได้ไหม ตอบได้เลยนะคะว่าไม่ได้ ถ้าคุณเข้าไปด้วย อี ที เอ หรือ ซี สาม ตอนนี้เขาไม่ให้คุณไปยื่นเป็นประเภทอื่น คุณต้องกลับที่ประเทศไทยเท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครไม่ตอบโจทย์ว่าดิฉันอยากไปแล้วจะอยากอยู่เกาหลีได้นานๆ กฎแห่ง อี ที เอ และ ซี สาม ตัดมันทิ้งออกไป คุณต้องไปยื่นวีซ่า ซึ่งเรียกว่าวีซ่าแต่งงาน